ระวังล้ม แม่เดี๋ยวก่อน ถ่ายคลิปเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรน่ะ
โอ๊ย
เอา
เลื่อนไงก็ลุกสิ
ลื่นไง
เออเด้อ
อยากวิ่งเนี่ย
กินหนม แม่มีตังค์แล้วน่ะ
โอ้ มี โอ้เอาอะไรวะ
เต็มเลยเอาอะไรหยิบสิเอาอะไร
เอาขนมอะไร
เอานี่
โอ้ยมั่วนะไม่ใช่ขนม
ไม่ใช่อันนั้นเขาไม่ขาย มีอันเนี้ยเขาขายเนี่ยอันเนี้ยเขาขายเอาเนี่ย
หนูไม่กินหรอกอันนั้นน่ะ นี่อันนี้อะไรอะไรอะจิ๋ว
ไหน
นี่อันนี้ดีฝ่าลูก ตักกินตักกินอร่อยดี เอาไหม
เอา
เอาเนาะอ่ะ
ป๊อกกี้เนี่ยไปเนี่ยเอาไหมเนี่ย
นี่
เอาไป
นี่นี่นี่เอานี้แม่ถือมาแล้ว อ่ะงั้นหนูถือไป
เอาอะไรอีก
อันเดียวอันเดียว ลองก่อนอร่อยเดี๋ยวมาซื้อใหม่ เออไปลองก่อนเฮ้ยอันเดียวพอ
ไม่เอา
เอาอันเดียว
อันเดียวอันเดียวอันเดียวพอ
ตุ๊กกี้
ป๊อกกี้
เออเออ
ใส่
ไปดูสิ
ปลาจริง
บอกจริงๆ
นี่ไง
นี่ไง
เอาด้วยเหรอ
ไม่เอาหรอก
เอาด้วยเหรอ ไอ้กินไม่เป็นไม่ได้เผ็ด เผ็ดเผ็ด บอกอันไหนที่หนูชอบกิน
อันนี้ไหม อันนี้เปล่า
หมดแล้วเหรออันนั้นน่ะ
อืมมั้ง นั่นน่ะมันกินอันนั้นอยู่
อันนี้เหรอ
เออ roller coaster
อันนี้อ่ะของหนู ถือไปดิของหนูอ่ะ
อืม
พอแล้วสองคันละ
ไปพอแล้ว
นี่ไง
นี่ไง
นี่ไงจะกินอีกเหรอ
<laughs> จำได้
นี่ไง
นี่ไงเออที่หนูกินเออนั่นแหละ
อยู่
ของจิ๋วเออจิ๋วซื้อให้
จิ๋ว
วัว
โอ้นน
วัว
วัววัววัว
นม
แม่คิวอยากคูอย่างเดียว
นมเอา
ไข่วา
ใครว่า
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
เนี่ยเอาอันไหนแก นม
พอแล้วไปไป
ระวังล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม พอเดี๋ยวล้ม